ชแวบแฮปแฮป วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว เข้าใจไหม <laughs> ก็คือมา reuse อีกครั้งหนึ่งนะฮะ FC ก็นะครับ แจ้งมาว่ามืดเหลือเกินนะครับ จริง ๆ ที่มืดไม่ใช่หรอกเพราะว่า FC บางท่านเนี่ยเขาอยากจะดูเร็วๆไงให้เรารีบลงก่อนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำตัวเต็มให้นะครับ วันนี้อยู่กับน้อง X อยู่กับน้องนินิวด้วยนะครับอ้าวทำไมหาวอะฮะเพิ่งจะ5 โมง6 โมงเองยัง <laughs> ก่อนรับชมคลิปนะครับสายที่ไหนครับน้องเอ็กซ์ครับ
ถนนเลียบทางด่วนวงเวียนสวนกุหลาบธนบุรีตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ใกล้ไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับ
วันนี้นะครับผมเพื่อนๆเรามาเจอกันตอนกลางวันเลยนะเพื่อนๆนะสว่างๆเลยนะฮะ กับ Mitsubishi Pajero 1997 Auto 4x4 4 Wheel Drive เลยนะฮะ คันนี้บอกเลยว่ารถสวยนะฮะ body เดิมสวยงามมากๆนะครับกันชนหน้าสแตนเลสแล้วก็มีสปอตไลท์ให้นะครับคันนี้ความพิเศษคือเวลาเปิดไฟหรี่ปุ๊บเนี่ยฮะไฟจะติดมาช้าๆและสว่างขึ้นอย่างเท่เพื่อนๆเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะสันประตูนะครับแล้วก็
Wow.
body คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆดูสันประตูก่อน นะฮะดูเส้นนะครับคิ้วนะครับ แก้มสันประตูตรงเป๊ะ จริง ๆ แอบคล้าย Land Rover เหมือนกันนะ ใช่ไหมนี่ฮะดูคิ้วรางน้ำสแตนเลสเนี่ยยังอยู่สวยหมดเลยนะเพื่อนๆดูเลยฮะ รถ body ถือว่าสวยงามนะ จริง ๆ นะครับ ECI ครับ multi นะครับ แล้วก็เป็น V6 3000 ด้วยสติกเกอร์นี่เดิมเลยนะครับ ลืมบอกไปว่าในเล่มทะเบียนก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผม อุปกรณ์นะครับทุกชิ้นนะครับ กรอบไฟนะครับและระบบไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะฮะกระจกก็เดิมๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะโลโก้นะครับศูนย์ MMC ฮะ นะครับมิตซูบิชินะครับ สวยทุกชิ้นนะครับ แม่กลางวันก็ชัดเจนดีเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับผม สวยงามอย่างมากๆนะเพื่อนๆนะครับ กันชนนะครับกรอบไฟนะฮะแล้วก็ไฟท้ายนะครับ แล้วก็พวกคิ้วนะครับ ขอบยางนะครับ พวกนี้นะ ยันรางน้ำสแตนเลสเลยเพื่อนๆถือว่าเดิมมากๆเลยนะสติกเกอร์ยังเดิมเลยฮะเพื่อนๆ คิ้วยงคิ้วยางนี่คือไม่มีแบบเป็นรอยหยุยรอยอะไรเลยนะครับ สันประตูเหมือนเดิมฮะโอ้โหดูนะฮะนี่สันประตูหรือไม้บรรทัดครับเนี่ย ตรงอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย มาดูฉากที่ละลายใจพวกเราก่อนดีกว่านะฮะดูฉากนี้ก่อนเพื่อนๆนะครับขอทราบหน่อยน้องไงครับ
ไม่ใช่น้องเอกครับ
ซาวอะไรเอาแล้วไปไหนอะฮะ แอะมาอยู่ <laughs> ไปทำไมอยู่ตรงนู้นอ่ะ โหนี่ไปรอเลยฮะ พักหลังนี่ขยันแข็งขันนะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ขยันรีบ
อ๋อรีบจะกลับรีบกลับบ้านเรานึกว่าขยันปีใหม่นะน้องเอ็กซ์นะครับ
สุขจิตครับผม
มาดูพร้อมกันนะครับวันนี้นอกเรื่องมาเยอะนะ <laughs> พอเวลาเหลือก็นอกเรื่องกันนะขอดูภายในก่อนครับหน่อยครับน้องนิว ภายในสวยสะอาดนะครับแผงประตูเดี๋ยวบอกเลยสวิตช์กระจกนะครับมาดูกลางวันกันนะฮะ นะครับสวยงามนะจริงๆนะฮะแล้วก็เบาะ กำมะหยี่เนี่ยก็สะอาดสะอ้านขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย
เฮ้ยพี่ลืมมาเลยวะเนี่ย
ครับผม
เข้ามาถูไม่เห็นของผมหน่อย
อะไร
<laughs> นี่ไม่ได้แอบขายของใช่ไหม
อันนี้ไม่แอล
อันนี้เคลือบเงาใช่ไหมอันนี้เคลือบสีรถยนต์ที่จะทำให้มันเงางามนะครับอันนี้เป็นระบบ
เอาทำไมพี่ อ๋อ
hydrophobic ก็คือดันน้ำออกแล้วทำให้เคลือบเงางาม ส่วนอันนี้ก็คือเคลือบเงาเหมือนกันก็คอนโซลพวกเบาะสะอาดสะอ้านเนี่ยมาจากน้ำยาตัวนี้นะครับ
พอเคลือบเสร็จก็จะเงาสวยอย่างนี้เลยพี่แล้วก็รักษาพื้นผิว
ตอนแรกพี่นึกว่าแอบขายของนี่ไม่ได้แอบนี่ขายกันจริงๆ
ขายเลย
อันนี้จงแจ้งเลยครับผม
จังๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวเต็มให้เราไม่ได้ขายที่ไหนนะนอกจาก YouTube นะครับนี่ก็ยังไม่ได้วางสักทีก็ยุ่งเหมือนกันนะเพื่อนๆนะอยากจะขายเหมือนกันมาฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน โอ้โห หวานเจี๊ยบ แอร์นี่ถือว่าเย็นมากนะเพื่อนๆนะ
กระแทกหน้าเลยครับผม
นี่ครับเรือนไมล์เนี่ยก็สวยงามนะนี่ครับผมนี่ ออโต้ขับสี่เพื่อนๆนะครับ รถสวยงามนะอย่างมากๆเรือนไมล์กรอบเรือนไมล์ช่องแอร์นะครับทุกอย่างถือว่ายังสวยสะอาดอยู่นะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะกำมะหยี่เนี่ยโดยรวมก็ยังไม่มี ยุยี่นะ
ครับผม
ครับออโต้โฟเพื่อนๆวันนี้เราจะชัดแจ่มแหลมแหววเลยนะฮะไปฝั่งนู้นกันนี่ครับแผงประตูสวยทุกบานเพื่อนๆนะครับนี่ครับ วันนี้น่าจะถูกใจนะฮะ กลางวันกลางวันเพื่อนๆนะสะอาดสะอาดเห็นกันชัดๆนะครับอันนี้เป็นสามเกลอนะครับมีเป็นเข็มทิศ
ครับผม
วัดอุณหภูมิแล้วก็อะไรสักอย่างนี่นะฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
แล้วมันยังไงฮะ
สามเกลอจะมีพริกไทยครับพี่รากผักชีแล้วก็กระเทียมครับพี่
โอ้ไม่ใช่ครับ อันนั้นแล้วเราน้องนิวฮะ
ครับผม
แอะนี่ครับผมมารีบไปเถอะดึกแล้ว 5:50แล้วฮะกลับบ้านดีกว่า
5 โมงครับพี่5 โมง 50
<laughs> นี่ครับผม สวยนะครับออโต้โฟนะครับช่องเก็บของขายังไม่มีหักนะอ๋อวางแก้วน้ำได้นะครับ1ชั้น2ชั้น3ชั้น3ชั้นไปอะไรฮะ
หมูกรอบครับผม
อะไรนะ
หมูกรอบครับผม
นี่ตื่นยังครับเนี่ย
ตื่นแล้ววันนี้งานเยอะพี่
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ช่วงนี้ทำ TikTok เยอะนี่เราอ่ะนะครับขยันมากๆน้องเอ็กนะโอเค ทำอะไรเห็นถือไปถือมาว่าไปแวบมา
ไม่จะบอกกับพี่ว่า
ครับ
รถร้านเรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันครับพี่
ครับผม ขอบคุณครับน้ำตาจะไหลนี่รีบจริงกันเนี่ยสองแถวว่าไงครับ แผงประตูนี่คือบึกบึนนะทุกบานเลยนะฮะ สวยมากๆนะฮะความเดิมอ่ะเพื่อนๆเอ๋ย ห้องหน้าต่างโดยสารเนี่ยสีห้องนี่คือบอกเลยว่าสวยมากนะครับแล้วก็ด้านหลังของเบาะหน้านะครับช่องใส่เอกสารนะครับก็ยังไม่มีขาดนะมุมเมืองไม่มีแบบฉีกออกมาอะไรเงี้ยนี่เดิมมากนะเราไม่ได้มา renovate หรือว่าเราไม่ได้มาทำอะไรซ่อมเพิ่มเติมเลยนะ
ครับผมถูกต้อง
เดิมๆทุกอย่างนะครับแล้วก็มือจับนะครับเวลาขึ้นแล้วก็เอาไว้สามารถดึงได้นะครับก็ช่วยแบ่งเบาแรงในการขึ้นได้
ใช่
แถวที่2เนี่ยนะครับก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ
ก็ไม่ยีครับพี่
กำมะหยี่ครับผมนี่ฮะเพื่อนๆโอ้โหดูดิฮะ เดิมมากๆนะเห็นถือไว้นานแล้วนี่คือจะทำอะไรฮะ
จะรอเปิดครับพี่
แขนพนักแขนซ้ายขวาสามารถเอาลงวางแก้วน้ำได้นะครับอันนี้ก็วางอะไรนะพริกไทยเม็ดมะม่วงอ๋อไม่ใช่ อันไหนๆก็ผ่านมาแล้วพับเบาะเลยแล้วกันเห็นบอกว่าพับเบาะได้ด้วยน้องนิวดึงให้พี่ดูนิดนึงฮะอ๋อพอเราดึงขึ้นนะครับแล้วก็พับลงนี่คือเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของแต่ว่าคันนี้ติด LPG มานะครับก็ตีกล่องไม้มาหุ้มพรมมาอย่างสวยเลยสามารถกดข้างหน้าแล้วสไลด์ขึ้นหน้าได้ด้วยแล้วตัวนี้สามารถยกก้นขึ้นได้อีกนะครับปรับความสูงต่ำได้ไปท้ายกัน ปัดน้ำฝนหลังก็ใช้ได้นะใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
แล้วก็ยางอะไหล่
แต่ใช้ไปซื้อของไม่ได้นะ
เสร็จไม่ได้ไม่มีขา นี่ครับแผงประตูด้านหลังก็สวยงามนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูดิฮะ ยังไม่มีรอยถลอกเลยฮะนี่เปิดได้ไหม
แอร์แห้งอ๋อยัง
โอ้โหเครื่องมือ ถือว่าโอเคนะอันนี้คืออะไรฮะ
service ใส่น้ำปัดน้ำฝนครับ
อ๋อโอเคที่เปิดประตูนะครับกระจกนะครับโลโก้นะครับยังครบหมดสันขอบประตูนี่เดิมมากนะเพื่อนๆ วันนี้น่าจะถูกใจ FC หลายๆท่านนะครับที่ดูมืดๆแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดนะพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะนี่ครับสว่างๆก็สะอาดนะอันนี้ครับอันนี้มีเป็นกระติกน้ำให้ด้วยเผื่อเวลาหิวน้ำนะครับ เป็นอะไร
กัน
เป็นถังดับเพลิงนะฮะก็เอาไว้ป้องกันภัยได้ไม่มีปัญหานะครับนี่ฮะสวยนะ LPG ก็ทำเป็นกล่องไม้นะครับแล้วก็หุ้มพรมมาอย่างดีด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยบอก นะครับ สวยนะครับผ้าหลังคาโอเค
เดี๋ยวดูยางอะไรสักนิดพี่
อ๋อนี่เปิดท้ายได้ด้วยฮะ
ไม่ใช่ครับอยู่ข้างล่าง
นี่ตลกไหมครับเนี่ยพี่ก็หลงเชื่อ ไหนยางอะไรอ่ะ ยางอะไรก็อยู่หลังรถไงนิวอะไรของนายเนี่ยโอ้ยนี่เราไม่ได้รักใครง่ายๆที่พวกนายคิดนะ
เป็นโมครับ
ของคนละเรื่องคนละเรื่องเดียวกัน ยางอะไรอยู่ที่น้ำตาจะไหล
ก้มหาดู
อะไรของเจ้ยเนี่ยมาห้องเครื่องดีกว่า เพจยังเดิมเลยเพื่อนๆปาเจโร่ดูเลยฮะ นี่เดิมทุกชิ้นเลยนะ
ใจเย็นนะพี่
บางเฉียบ แล้วเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวปิดไฟก่อนอย่างที่เราบอกไว้นะฮะพอเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บเนี่ยเปิดเลยน้องนิว นี่เป็นไงครับ ไฟหรี่ติดปุ๊บแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็จะขึ้นบางๆมาอย่างเท่บอกเลย
คลาสสิกมากนะ
มาขอดูห้องเครื่องหน่อย อุ้ยโอ้โห
ถ้าไม่จับไว้นี่
หายใจหมดเลยนี่ถ้าไม่ประคองไว้นี่ปลิวไปแล้วนะ มาดูเครื่อง 3,000 ขุมกำลัง V6 ของเรานะเพื่อนนะ คานหน้าก็ยังสวยงามนะครับ บอกเลยเดิมอย่างมากๆ BBS เดิมอย่างมากๆนะเพื่อนๆนะแผ่นเพจนะครับนี่ เซอร์คุมเครื่องสวยสะอาดมากนะดูซะก่อนเห็นไหม นี่ครับฝากระโปรงเพื่อนเอ๋ย มิซูบิชิสติกเกอร์ อยู่ครบหมดคอแห้งแล้วเนี่ยตะโกนทำไมเนี่ย ครับผมมาคืนนี้จัดไปอย่าให้เสีย เราจ้ะมาแล้วจ๋า นี่ฮะไฟหน้าอย่างหล่อเพื่อนๆโอ้โห Mitsubishi นะครับ Pajero 1997 Auto 4x4 4 wheel drive ของเราขับ4นะเพื่อนๆนะ รถมือเดียวป้ายแดงสันประตูทรวดทรงองค์เอว
ยอดเลย
สวยหมดทุกสิ่งอย่าง
ไฟหน้าสุดคลาสสิก
สวยจริงๆเพื่อนๆดูเลยฮะ เป็นรถสะสมก็ว่าได้นะ ขึ้นแท่นแล้วถือว่าเป็นขึ้นแท่นรถสะสมแล้วนะฮะคันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
จัดไปเบาๆพี่220,000
โอ้ตุ้ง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 พี่บอกเลยว่าดูสวยระยะไกลขอสักนิดไหม
ได้ รถมันมีสไตล์มากๆนะพี่
เป็นรถสะสมไปแล้วน้องเอ็กซ์นะครับหาสภาพดีๆเนี่ยหายากมากๆนะครับเพราะว่าเราขายรถอยู่เรารู้ว่าเราเจอรถแต่ละคันแต่ละสภาพเป็นยังไงบ้างคันนี้ถือว่า1 ใน 100นะครับ
ครับผม
FC ท่านใดที่กำลังหาอยู่หรือชื่นชอบรุ่นนี้นะก็ซื้อไปเก็บสะสมได้นะ 200,000 กว่าบาทอ่ะ
ได้ ต้อง
หาไม่ได้จริงราคาแบบนี้นะฮะ
ราคาโดนใจแล้ว
มีแต่จะขึ้นนะจ๊ะไม่มีลงนะรถแบบนี้นะฮะเป็นรถสะสมไปแล้วนะครับเจอต่อปีหน้านะมีอะไรฝ่าย
ถูกต้องครับผม
FC ไหมฮะ
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของเรา ชื่อ PP Auto Car 2 Channel แฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
ขอบคุณครับ แม่ดูหน้าเหมือนจะหลับนะ
แล้วช่วงนี้ฝากกดติดตาม TikTok ด้วยพี่
ขอบคุณมากนะครับผม
ผมมีรถราคาดีๆมาเสนอกันตลอดเลย
ขอบคุณมากนะฮะ